สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้เรามารับสาระความรู้ในเรื่องอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหา เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยของเราก่อน ภูมิศาสตร์ที่ตั้งของประเทศไทย ประเทศไทยมีพื้นที่ 513,115 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศได้มีอิทธิพลต่อสังคมและวัฒนธรรมไทย ประเทศไทยยังเป็นเส้นทางทางบกเพียงทางเดียวจากทวีปเอเชีย ในอดีต ชาวบ้านท้องถิ่นที่ทำกินในบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ป่าภูผา น้อยคนนักที่จะเดินทางเข้าไปในป่าดังกล่าว เนื่องจากมีความเชื่อว่าผาแต้มเป็นเขตต้องห้าม ภูผาเหล่านี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าเป็นภูผาแห่งความตาย ทางด้านลักษณะภูมิประเทศ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม มีสภาพพื้นที่เป็นเทือกเขาติดต่อกัน ลักษณะสูงสูงต่ำต่ำสลับกันไปทั่วพื้นที่ ระดับความสูงพื้นที่อยู่ระหว่าง 100 ถึง 600 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีภูผาที่สำคัญได้แก่ ภูผาขาม ภูผาเมย ภูผาเจ๊ก ภูผาสร้อย ภูผาแพะ ภูชนะได ภูผานาทาม ภูโลง ภูปัง ภูจันแดง สำหรับภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม จะแบ่งพื้นที่ท่องเที่ยวคือ ผาแต้มเป็นจุดท่องเที่ยวหลักของอุทยาน ซึ่งได้รับความนิยม สถานที่ท่องเที่ยวในย่านผาแต้ม รวมเอาพื้นที่บริเวณที่ทำการอุทยาน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว บ้านพัก และลานกางเต็นท์ และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งบริเวณผาแต้มบริเวณด้านล่างของผามีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ปรากฏเรียงรายอยู่ มีอายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 ปี เป็นภาพเขียนสีที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และทางอุทยานได้ทำทางเดินจากหน้าผาด้านบนลงไปชมภาพเขียนสีเหล่านี้แบ่งเป็น 4 ประเภท คือ สัตว์ เครื่องมือ เครื่องใช้ สัญลักษณ์ 1. กลุ่มภาพเขียนสีผาขาม เป็นภาพค่อนข้างลบเลือนไปมากแล้ว เหลือเพียงร่องรอยคล้ายภาพก้างปลาและลายเส้นทึบหยักไปมาคล้ายคลื่นน้ำ 2. กลุ่มภาพเขียนสีผาแต้ม มีภาพกลุ่มสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง ปลา วัว เต่า ภาพมือ เครื่องมือจับสัตว์น้ำ ภาพคน และภาพลวดลายเรขาคณิต บอกเล่าถึงพิธีกรรม ความเชื่อ วิถีชีวิตของมนุษย์ในยุคจับปลาและล่าสัตว์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ 3. กลุ่มภาพเขียนสีผาหมอน มีภาพกลุ่มสัตว์ วัว ควาย ภาพคนถืออาวุธคล้ายธนูอยู่ในทุ่งหญ้าหรือนาข้าว ภาพมือ และภาพลวดลายเรขาคณิต สะท้อนถึงการเป็นแหล่งชุมชนเกษตรกรรมเพาะปลูกข้าวเก่าแก่ของโลก 4. กลุ่มภาพเขียนสีผาหมอนน้อย มีภาพคนนุ่งกระโปรง ยืนเท้าเอว ลักษณะการวาดแบบกิ่งไม้ ภาพสัญลักษณ์ ลวดลายเรขาคณิต และภาพฝ่ามือกระจายอยู่ทั่วไป นี่คือสาระความรู้เกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติผาแต้มที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่เป็นแหล่งเรียนรู้อีกสถานที่หนึ่งของผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะแบบโบราณ และนี่คือโมเดลแบบจำลองอุทยานแห่งชาติผาแต้มที่จังหวัดอุบลราชธานีของกลุ่มพวกเราครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วย สำหรับสาระความรู้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณครับ